สวัสดีค่ะ นักเรียนป .4 ทุกคนวันนี้ วันพุธที่ 11 สิงหาคม พศ 2564 นะคะ เราจะขึ้นเรื่องใหม่ก็คือเรื่องทศนิยมนะ เขียนวันที่ขีดเส้นใต้นะคะ จากนั้นเขียนกลางหน้ากระดาษว่าทศนิยม แล้วขึ้นโจทย์ค่ะ จงอ่านทศนิยมต่อไปนี้อ่ะมาดูเลยค่ะ ข้อที่ 1 ข้อที่ 1 เนี่ย มันจะมีจุดถูกไหมทศนิยม ทศนิยมคืออะไรครูพูดนิดนึง ทศนิยมคือเลขที่มีจุด เช่น เวลาหนูชั่งน้ำหนัก หนูอาจจะชั่งน้ำหนักได้ 45.2 แบบเนี้ย เลขอะไรก็ตามที่มีจุด เราจะเรียกว่าทศนิยมนะคะ หรือสมมติหนูวัดส่วนสูงได้สูง 155.5 แบบเนี้ย ถ้ามีจุดเราจะเรียกว่าทศนิยมนะคะ อ่ะ มาดูข้อที่ 1 กัน ข้อที่ 1 เรามีจุดอยู่ตรงกลางถูกไหมคะ เราจะแบ่งเป็นเลขหน้าจุดกับเลขหลังจุด ตรงนี้เราจะเรียกว่าเลขหน้าจุดนะคะ ตรงนี้เราจะเรียกว่าเลขหลังจุดนะ เวลาอ่านเลขหน้าจุดให้อ่านตามหลัก ตามหลักนะ หลักคืออะไรก็คือหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หลักล้านนะคะ ส่วนเลขหลังจุดเราจะอ่านเรียงตัว อ่ะ มาดูเลยข้อที่ 1 เลขหน้าจุดอ่านตามหลักค่ะ อันนี้เราก็จะอ่านว่า 152 152 แบบนี้เราเรียกว่าอ่านตามหลักนะคะ ต่อมาเจออะไรเอ่ย เจอจุดถูกไหม ก็ใส่คำว่าจุด คราวนี้เป็นเลขหลังจุด เลขหลังจุดเรามี 2 ตัวค่ะ เราจะอ่านเรียงตัว เรียงตัวตัวแรกเลยคือเลข 3 หนูก็ใส่ไปค่ะ 3 ตัวที่ 2 เป็นเลข 4 ก็ใส่ไปค่ะ 4 ข้อนี้จะอ่านว่า 152.34 หนูเห็นไหมเลขหลังจุดเนี่ยครูจะอ่านเรียงตัวคืออ่านว่า 3 แล้วก็ 4 นะคะ แบบนี้คือการอ่านเรียงตัวนะคะ หน้าจุดอ่านตามหลักหน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสน 100 300 400 500 นะ ตามปกติ ส่วนเลขหลังจุดจะอ่านเรียงตัวทีละตัวนะคะ 1 2 3 0 5 7 9 ประมาณนี้นะคะ เลขหน้าจุดกับเลขหลังจุดนะ อ่ะ ต่อมาดูข้อที่ 2 ข้อที่ 2 ดูเลยค่ะ เลขหน้าจุดอ่านตามหลัก อันนี้อ่านว่า 43 จากนั้นเจออะไรเอ่ย เจอจุด ใส่คำว่าจุด ต่อมาเลขหลังจุดอ่านเรียงตัวค่ะ ตัวแรกคือ 0 ใส่เลย 0 ตัวที่2คือ 8 ใส่เลยค่ะ 8 เพราะฉะนั้นข้อที่2เราจะอ่านว่า 43.08 นะคะ ต่อมาดูข้อที่ 3 เลขหลังขอโทษ เลขหน้าจุดคือตัวนี้ค่ะ อ่านเลยตามหลัก 3,450 ต่อมาเจอจุดใส่คำว่าจุด แล้วเขียนเลขเรียงตัวค่ะ เป็น 4 ต่อมา 0 ต่อมา 5 ต่อมา 9 เพราะฉะนั้นข้อนี้จะอ่านว่า 3,450.4059 นะคะ ไม่ยากเลยนะ เลขหน้าจุดอ่านตามหลักหน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสน ส่วนเลขหลังจุดอ่านเรียงตัวทีละตัว 4059 แบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้มีแค่นี้ค่ะ ไม่ยากเลย ขอบคุณค่ะ